โอ้โห พี่น้องดูน้ำครับ ให้ตายสิโรบิน ดูกระแสน้ำ
น่าจะแม่น้ำยมมั้งเอ๊ะ
ไม่รู้อ่ะ สวัสดี ชาว YouTube แล้วก็แฟนเพจ X ดัมซิ่งทุกๆท่านครับ นู้นเนี่ยฟังเสียงได้ยินเสียงแล้ว โหดูแม่น้ำครับ ตรงนี้ก็พิจิตรนะครับผมตรงนี้เป็นวัดวังจิกนะครับ ตอนนี้ก็น้ำก็จะล้นทางนี่แล้ว
ไม่ได้ลงทัวร์อะไรนะ
น้ำท่วมครับพี่น้อง อำเภอพิจิตรนี่น้ำท่วมแล้วนะครับ เป็นแบบว่าตามหมู่บ้านนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้านนี่น้ำท่วมหมดแล้วนะ โอ้ตาเทโรบิน โอ้ นี่ครับ ชาวบ้านเขาก็ออกไปได้นะครับผม เนี่ยดูน้ำท่วมเต็มเลย โห สุดยอดเลยครับ ดู ตรงนี้ก็ท่วมหมดนะครับ บ้านบางหลังเขาก็เอารถกระบะออกไม่ได้นะครับ ทีนี้ก็อยู่ วัดวังจิกนะครับ ตรงนี้เป็นวัดนี่ก็จะเป็นสะพานข้ามมา กระแสน้ำก็น่าจะขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับผม เขาบอกว่าตรงนี้ท่วมมาเป็นเดือนนะครับ ถ้าบ้านอยู่ติด แม่น้ำนี่ท่วมหมดเลยนะ <coughs> ผมก็พา คนรู้จักครับญาติพี่น้องครับ อยู่ที่นี่ แกก็มีหลานเนาะหลานน้อยครับก็พาไปซื้อของซื้ออะไรครับ แกก็ออกมายากอะไรไปยากครับน้ำท่วม โหดูบ้านหลังนั้นดิ ท่วมหมดเลยครับ ปีนี้น้ำมาเยอะมากแถวนี้ครับ เขาบอกว่า ปีนี้ น้ำท่วมตรงนี้เยอะกว่าทุกปีนะครับ แต่ก็ท่วมนานแล้วเป็นเดือน เขาบอกท่วมเป็นเดือนแล้วครับ นี่ถ้าบ้านหลังไหนมีเรือก็จะออกมาข้างนอกนี้ได้ถ้าไม่มีเรือก็ออกไม่ได้นะครับ โอ้เด็กน้อยก็ลุยมาอย่างนี้เลยโอ้เป็นตาสงสารเลยพี่น้อง ปีนี้มาเร็วครับน้ำท่วมบ้านบางหลังก็ ติดอยู่ด้านในรถเอาออกไม่ได้ก็มีครับ ผมไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงเนาะ <laughs> นี่เห็นไหมนี่เป็นญาติพี่น้องครับเขาก็พาไปซื้อพวก แพมเพิร์สเด็กน้อยครับ แกเลี้ยงหลานเนาะ แกก็ออกไปไม่ได้ครับเพราะน้ำท่วมบ้านแกอยู่ข้างในนู่นแกต้องโทรให้ เพื่อนบ้านเอาเรือออกมารับเข้าไปนะครับ ดูน้ำ โอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ท่วมเยอะเป็นเดือนครับ ยังไม่ลดเลย ดูบ้านหลังนี้ครับจะถึงพื้นข้างล่างแล้วจะถึงพื้นล่างนะครับ นี่เขาออกมารับแล้วพายเรือออกมาแล้ว เขาจะพายเรืออย่างนี้นะครับออกมา แต่สะพานก็ยังข้ามได้อยู่นะครับผม โอ้พายเรือออกมาอย่างนี้เลย อู้ท่วมหนัก ดูฝั่งของเขาก็ลุยครับ เพื่อนบ้าน น้ำมันยังขึ้นอยู่วะนี่
ขึ้นทุกวัน
ขึ้นทุกวันโอ้โห แต่ท่วมมาเป็นเดือนแล้ว
เป็นเดือนแล้ว
อ๋อ
มันค่อยๆมาเรื่อยๆมันไล่จากข้างในมาก่อนตรงเนี้ยเพิ่งจะมิดเนี่ย
เพิ่งจะมิด
หาอะไรให้เขามาแจกมั่ง
โอ
แต่ข้างในอ่ะเกาะเนี่ยเดินลุยน้ำมา
้ อันนี้เขาเรียกหมู่บ้านอะไรนะ
วังจิก
หมู่บ้านวังจิก
หมู่ 7วังจิก
หมู่ 7วังจิก อู้ดูบ้านหลังข้างในอ่ะ มาดูนู่น ลำบากครับ
ก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนนอน
ลำบากครับเพื่อนบ้าน ก็ยังไม่มี
ไปตลาด เอาขนมตั้งแต่ตี 1
ทีมงานมาช่วยเหลือนะครับเขาว่านะครับ ยังไม่มีทีมงานมาช่วยเหลือ
ตี 1ไปตลาดตี 3อ่ะ
เอาเวลาออกมานี่จะออกมาแบบไหนพายเรือออกมาแบบนี้เหรอ
ออกมา
อ๋อยายป้อมเขามีแถมฟรีหนูก็ว่ามันห่ออะไร
ท่วมหนักนะครับ
ล็อก
ข้างในนุ่นท่วมหนักไหม
ก็เนี่ยตอนนี้เคียงนี้แหละ
เคียงเอว
มันไม่เท่ากันเพราะว่ามันเป็นถนนเป็นพื้นบ้านที่แบบ คนก็ถมดินหรือว่าตรงไหนที่ไม่ได้ถมดินก็จะลึกหน่อย
อื
อย่างเงี้ย
โอ้แต่ผมมาเส้นนู้นมาไม่ได้เลย
ไม่ได้
ถนน
ตรงนั้นน่ะ
ท่วมเต็มเลย
ซอยทางเข้าเลย
ที่ผมโทรหายายป้อมอ่ะผมอยู่ซอยนู้นนั่นน่ะ
ไม่ได้ทางหลังก็ต้องพายเรือออกไปแล้วก็ต้องไปอ้อม เพราะว่าถนนหลักเส้นกลางอ่ะ มันยังท่วมไม่เยอะมันก็ยังเกลี่ยๆอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าคือมันขึ้นทุกวันมันไม่ได้ลด
อืม
หาอะไรที่เขามาแจกน้ำกินน้ำอะไรมั่งก็ได้
อืม
น้ำแพ็คน้ำอะไรอะเออ ไม่ต้องว่าข้าวสารอาหารแห้งอะ
เนาะ
แต่ก็ไปไหนมาไหนมันก็ลำบากเนาะน้ำท่วมเนาะ
มันลำบากตรงรับเด็กนี่แหละ
เราต้องพายเรือถ้าบ้านอยู่ข้างในกว่าจะพายเรือออกมาถึงไงอะ
ใช่เมื่อก่อนใช้ลุยเอาขี้เกียจพายก็ลุยมาอย่างเงี้ย
อื
ลุยอย่างเด็กหมาที่นี่แหละ
ม ก็
แล้วมันไม่ไหวแล้วไง
จะไปไหนแล้วนะจิ๊ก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 กันนะ
โอ้นี่เขาเดินลุยมาเลยครับ
ปางกลับก่อนนะปาง
ฮะ
ไม่มีเรือไงอ่ะ
<laughs> ดูยายลุยมาเลยพี่น้อง
ไอ้ป้อมพายเรือเป็นเถอะ
ไอ้เจ๊ป้อมพายก็ไม่ได้ต้องถึงบ้าน
ไปเอาบ้านกู ไปเอาเรือกูลงเอาเรือกูไม่ใช้
โชคดีนะกิ๊กเด้อ
ครับ ไม่ถ้ามีอะไรก็อยากมารับไปไหน มีธุระอะไรก็โทรบอก เดี๋ยวมารับเดี๋ยวพาไป นี่ครับไปแล้วพายเรือ ผมก็พาแกไปซื้อของซื้ออะไรมานะครับผม แกก็มีหลานนะ น้ำท่วมอย่างเงี้ยก็ลำบากครับ เขาบอกว่าทางในเนี่ย น้ำท่วมถึงประมาณระดับเอวครับ แต่ก็ลำบากอยู่
ลงแล้วแต่ว่ากูหงายไม่ไหว
โห ชาวบ้านก็เดือด ใครก็ไม่อยากให้มันท่วมนะครับมาทำยังไงได้เนาะ พี่น้องฝนตกน้ำแรงครับ เส้นนี้ก็ฝนทุกเส้นอ่ะ มันจะมารวมกันที่นี่หมด นะครับ น่าจะเป็น แม่น้ำเจ้าพระยาหรือเปล่าตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้ก็หมู่บ้านวังจิกนะครับ หมู่7ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็โซนนี้ก็ท่วมหมดเลยพี่น้อง ท่วมมาหมดเลย โอ้ยลำบากเห็นแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง <laughs> ใครก็ผมก็บอกเลยว่า ใครก็ไม่อยากให้มันเกิดหรอกครับ แบบนี้นะครับ มันก็วิสุกวิสัยเนาะ น้ำเรื่องน้ำท่วมมันห้ามกันไม่ได้ครับ เขาบอกว่าระดับน้ำนี่ขึ้นเรื่อยๆนะ ตอนนี้ครับ ดูบ้านหลังนั้นครับ ติดแม่น้ำก็ถึงบ้านแล้วอะ ถึงพื้นบ้านแล้วครับ สุดจัดเลย นี่ก็เป็นวัดนะครับตรงนี้ เป็นวัดวังจิกนะครับ อันนี้ก็ที่เรามารับแกนี่ก็เป็นหมู่บ้านวังจิกนะครับ ถามว่าเขาเดือดร้อนกันไหมก็เดือดร้อนนะ แต่ก็สู้ๆต่อไปครับ ทุกคน เนาะ เขาก็ อยากจะให้เรามาช่วย แต่เราก็งบยังไม่ถึงนะครับ ไม่รู้จะช่วยแกยังไงนะครับ โอเค คลิปนี้บ๊ายบายครับทุกคน